เดือน12น้ำมันนองเต็มตลิ่งครับมาวันเพ็ญเดือน12กับมากันลาวครับมากันลาวปีนี้ฝนก็มาคนก็มากันคึกคักครับ บรรยากาศครับเนี่ยเอาบรรยากาศมาให้เพื่อนเพื่อนชมกับสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ครับนี่วันนี้วันเพ็ญเดือน12กับลอยกระทงกันลาวครับ ฝ่าฝนก็ไม่ค่อยอำนวยเท่าไรครับคนก็คึกคักครับคึกคักวันนี้มีประกวดกระทงด้วยโอ้มีประกวดนางนพมาศด้วย กระทงว่างกายกันเยอะแยะหมดกับโอ้กะละกะลุยกับไม่ต้องตั้มเองอะมาช่วยอุดหนุนบอกกาแม่กากันมั้งครับกายกันเยอะแยะหมดกับวันนี้เยอะแยะหมดโอ้กล้องกินกล้องจ่ายกล้อง โอ้ แลกกระทงสวยๆพี่ครับก็ช่วยความคิดสร้างสรรค์ สวยๆกับขายกันไม่แป้งครับมา เที่ยวกันได้กับสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่กับแหล่ชินๆนะครับสวยงามครับก็ขายกันไม่แป้งครับตำสวยกับวันนี้ปีนี้ก็มีงานประกวดด้วย จัดกันไปเลยคนละกระทงสองกระทงกับตามความชอบครับวันนี้ป้าเพื่อนๆมาเที่ยวกับมาเที่ยวสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ครับนี่ก็จัดกันทุกปีครับปีนี้กระทงเยอะกับกระทงว่างจำหน่ายกันเยอะครับซ่องเส้นตั้งเต็มหมดเลยแหละเต็มสุดลูกหูลูกตากายกันกระทง แต่ว่าฝ่าฝนก็มาคึกคักคึกคักมาลาฝนโปรยปลายมาลาวนะครับนะก็จะปล่อยเต่าปล่อยปลาก็มีครับเนี่ยปล่อยปลาปล่อยเต่าอะไรก็ได้ครับเนี่ยขายกันไม่แป้งครับนะก็ให้หมด ทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดไฟนะ ไปกับแม่น้ำคงคาลอยเอาจัดไป มีเต่ามีปลาจำหน่ายด้วยครับนี่ก็มีผลิตกระทงกันตั้มกระทงกันในงานเลยครับนี่ครับ ว่าใครมีความคิดสร้างสรรค์ทำกระทงได้ครับเดี๋ยวก็มีงานมีประกวดด้วยมีประกวดกระทงด้วยวันนี้ ก็มีประกวดกระทงมีประกวดนางนพมาศกะละกะลุยครับไม่รู้ไปไหนก็ เที่ยวกันครับลอยกระทงทุกปีครับ ไปอยู่ไกลแต่ไหนก็ไปแต่นั้นนะครับจัดกันตัวถูกเองครับ จัดกันตัวถูกเองครับนี่ครับมาดูว่าการตั้ม กระทงกัน เห็นไหมครับมันก็มีเวทีประกวดกระทงกันคืนนี้มีประกวดกระทงด้วย นะใส่ความคิดสร้างสรรค์ประเภทสวยงาม มีรางวัลติดไม้ติดมือกันครับ นี่บรรยากาศกับมาเล่บรรยากาศใต้เพื่อนเพื่อนได้ชมกันครับนี่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ นี่ วันนี้คนเยอะจะได้ครับพอกาแม่กายก็กายกล้องกินกล้องเหลืองบาดับครับคนเยอะแยะหมดครับ คนแน่นนะครับคนแน่น นี่ครับเอาสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ